เยอะนะคะ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีภัยคุกคามดอกกุหลาบไทยแล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะทีมข่าวเศรษฐกิจเราเนี่ยลงพื้นที่ไปปากคลองตลาด ปรากฏก็จะไปดูนะว่ามันคึกคักไหมเม็ดเงินเป็นยังไง ปรากฏว่าเจอสิ่งที่น่าตกใจก็คือ จีนบุกแล้วตลาดดอกไม้ไทย ทั้งดอกกุหลาบจีน ก็เป็นที่นิยมกว่า ทุนจีนก็มาทำเป็นนอมินีซื้อตึกเปิดร้านขายดอกไม้เลย เอาดอกกุหลาบจีนกันก่อนนะคะ กุหลาบจีนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นที่นิยมกว่า เพราะในราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันทนกว่า ก้านก็แข็งกว่า แล้วตัวดอกก็สวย คือถ้าเทียบกันนะคะ กุหลาบจีนกำหนึ่งยี่สิบดอกราคาหกร้อยบาท ส่วนกุหลาบเชียงใหม่กำละ ห้าร้อยถึงหกร้อยบาท จะเห็นว่าราคามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่มันมันทนกว่าน่ะ
อืม
อยู่ได้นานกว่า ก็เลยกลายเป็นว่ากุหลาบจีนได้รับความนิยมมาก ครองส่วนแบ่งในตลาดวาเลนไทน์ปีนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่กุหลาบจีน ส่วนทุนจีนค่ะ รุกเข้ามาปากคลองตลาดโดยการตั้งนอมินีมาซื้อตึก แล้วเปิดร้านขายดอกไม้แข่งกับร้านคนไทย ซึ่งประเมินด้วยสายตามีประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านดอกไม้ทั้งหมดในปากคลองตลาด โห ท่านผู้ชมนึกภาพนะ ทุนจีนซื้อตึกเปิดร้านดอกไม้เอง ดอกกุหลาบก็เอาเข้ามาจากจีนส่งตรงเข้ามา เฮ้ย ร้านดอกไม้ศูนย์เหรียญเหรอ
แล้วคน
คงไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
แล้วคนซื้อเป็นคนไทยหมดเลยนะเนี่ยดูท่าแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โห นี่ดูสิคะ โอ้อะส่วนบรรยากาศก็คึกคักนะคะ เห็นพี่แอนชมพูนุชบอกว่า พ่อค้าแม่ขายเขามั่นใจว่าวาเลนไทน์ปีนี้ยอดขายทะลุ หนึ่งแสน บาทต่อวันแน่นอน ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ซื้อออนไลน์นะ จนเขากังวลกันเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยวาเลนไทน์จริงๆไรเดอร์จะพอไหม ไรเดอร์จะพอส่ง